สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ EDD Podcast วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ คือเทคโนโลยีในธุรกิจร้านอาหาร จาก QR menu ถึงหุ่นยนต์เสิร์ฟ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเช่นกันนะคะ เรื่องเทคโนโลยีกับร้านอาหารเนี่ย บอกเลยว่ามันไม่ใช่อนาคตอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือปัจจุบันที่เกิดขึ้นจริงแล้วในหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงในไทยด้วยค่ะ
ใช่ครับ สมัยก่อนเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีในร้านอาหาร หลายคนจะนึกถึงแค่แคชเชียร์คอมพิวเตอร์หรือพวกโปรแกรมสต็อกหลังร้านเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้มันล้ำไปไกลมากครับ เช่น QR Code เมนู ระบบสั่งอาหารอัตโนมัติ AI วิเคราะห์ยอดขาย ไปจนถึงหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร
จริงค่ะ แล้วในช่วงที่โควิดระบาด qr menu ก็กลายเป็นพระเอกเลย เพราะลูกค้าไม่ต้องจับเมนูเล่ม ลดการสัมผัส ลดความเสี่ยง ร้านอาหารหลายแห่งรีบเปลี่ยนไปใช้เลยค่ะ
ใช่ครับ qr menu ถือเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงเลย ร้านแค่มี QR Code แปะไว้ที่โต๊ะ ลูกค้าก็ใช้มือถือสแกน แล้วดูเมนูผ่านมือถือได้ทันที แถมบางร้านยังสามารถกดสั่งจากมือถือ แล้วส่งเข้าเคาน์เตอร์ได้เลยด้วยซ้ำ ไม่ต้องเรียกพนักงานเลยครับ
ใช่ค่ะ และบางร้านที่ทันสมัยหน่อย ก็เชื่อม qr menu เข้ากับระบบ POS หรือระบบจัดการร้านเลย เช่น เมื่อมีการสั่งอาหาร รายการจะถูกส่งไปยังครัวอัตโนมัติ และข้อมูลจะถูกบันทึกในระบบเลยค่ะ
พูดถึง POS หรือ Point of Sale System เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเกมสำหรับร้านอาหารเหมือนกันนะครับ จากเดิมที่ต้องจดบิลมือ ตอนนี้แค่กดในเครื่องเดียว ทั้งออกใบเสร็จ เช็คสต็อก บันทึกยอดขาย และดูรายงานได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ระบบในเครื่องใหญ่ ๆ แล้วนะ หลายเจ้าเป็นแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ต หรือแม้แต่บนมือถือก็มีค่ะ อย่างในไทยมีหลายเจ้าที่ดังเช่น วงใน POS Food Story หรือแม้แต่ Line Man วงใน ที่รวมระบบจัดการหลังร้านเข้ากับ Delivery เลยค่ะ
ถ้าใครเปิดร้านอาหารใหม่ๆ แล้วไม่อยากเสียเงินซื้อเครื่องใหญ่ๆ พวกนี้ ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากครับ ลงทุนไม่เยอะ ใช้งานง่าย แล้วมีระบบหลังบ้านช่วยจัดการได้หมดเลย
และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ถ้าเรามองลึกไปกว่านั้น ตอนนี้บางร้านเริ่มเอา AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าเลยค่ะ อย่างเช่น AI จะช่วยดูว่าเมนูไหนขายดีในแต่ละช่วงเวลา เมนูไหนควรเอาออก หรือโปรโมชั่นไหนที่ลูกค้าชอบ
ใช่ครับ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่เก่งเรื่องการวิเคราะห์เลย เพราะข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในระบบหมด เราแค่ดึงข้อมูลมาดู แล้ว AI ก็ช่วยสรุปให้เลยว่าควรทำอะไรต่อ
นอกจากการวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว AI ยังถูกนำมาใช้ในแชทบอทด้วยนะคะ ร้านบางแห่งที่ขายผ่าน Line OA หรือ Facebook Messenger จะมีแชทบอทตอบอัตโนมัติ ช่วยรับออเดอร์ ตอบคำถาม และแนะนำเมนู
แล้วลูกค้าก็ไม่ต้องรอนานเลยครับ ได้ข้อมูลทันที ตอบกลับไวมาก เสริมภาพลักษณ์เป็นความเป็นมืออาชีพให้กับร้านด้วย
พูดถึงคำว่าล้ำสุดๆ ในร้านอาหารตอนนี้ ต้องยกให้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเลยค่ะ หลายคนอาจเคยเห็นในคลิป TikTok หรือ YouTube กันแล้ว
ใช่ครับ หุ่นยนต์ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เช่น Bella Bot Peanut หรือ Catty Bot ซึ่งใช้ระบบนำทางในร้านอาหาร ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ไปเสิร์ฟอาหารถึงโต๊ะ แล้วก็กลับไปที่ฐานเอง
ร้านอาหารในห้างดัง ๆ หลายแห่งในไทยก็เริ่มใช้แล้วนะคะ เช่น MK Fuji ชาบูชิ หรือแม้แต่ร้านกาแฟบางแห่งก็เริ่มทดลองใช้
ข้อดีคือช่วยลดภาระพนักงานครับ โดยเฉพาะช่วงที่คนขาดแคลนแรงงาน แถมยังสร้างความว้าวให้ลูกค้า เด็กๆเห็นก็ยิ้มเลยครับ ลูกค้ามักจะถ่ายคลิป แชร์ในโซเชียล บอกต่อกันแบบปากต่อปาก
ใช่ค่ะ การใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟกลายเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดไปในตัวเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันคือประสบการณ์ของลูกค้าที่ร้านสร้างขึ้นมา
และแน่นอนครับ ถ้าเราจะใช้เทคโนโลยีพวกนี้ให้เต็มประสิทธิภาพ เราต้องมีระบบอินเทอร์เน็ตที่ดี และระบบเครือข่ายในร้านที่เสถียรด้วย เช่น Wi-Fi ที่ครอบคลุม และเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับข้อมูลจำนวนมาก
บางร้านก็ลงทุนสร้าง Cloud Kitchen เลยค่ะ ซึ่งไม่ต้องมีหน้าร้าน แต่รับออเดอร์ผ่านแอป Delivery แล้วใช้ระบบจัดการคลังสินค้า สั่งอาหารและแพ็คของอัตโนมัติทั้งหมด
ใช่ครับ Cloud Kitchen หรือ Ghost Kitchen กลายเป็นโมเดลธุรกิจใหม่สำหรับยุคนี้เลย โดยเฉพาะช่วงที่คนสั่งอาหารออนไลน์เยอะมาก ร้านไม่ต้องเสียค่าเช่าหน้าร้าน แค่โฟกัสที่คุณภาพอาหารและความเร็วในการจัดส่ง
และสุดท้ายอย่าลืมเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลด้วยค่ะ เพราะข้อมูลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ที่อยู่ หรือพฤติกรรมการสั่งอาหาร มันต้องถูกเก็บและใช้ด้วยความระมัดระวัง ตามกฎหมาย PDPA หรือ GDPR ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ควบคู่กับบริหารจัดการที่ดี ร้านอาหารจะเติบโตอย่างยั่งยืนแน่นอนครับ
หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะช่วยให้หลาย ๆ คนเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าเทคโนโลยีไม่ได้มาแทนที่คนเสมอไป แต่มาช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญมากขึ้น
และถ้าคุณกำลังคิดจะเปิดร้านอาหาร หรือกำลังมองหาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพ ลองดูเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นตัวช่วยนะครับ มันไม่ไกลตัวอีกต่อไปแล้ว
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง EDD Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ